พระเอกเรียกหมอหลวงมารักษาอาการที่ดวงตาด้วยการฝังเข็มถอนพิษ หมอหลวงเลยกำชับในระยะถอนพิษและประคบดวงตา ต้องทำต่อเนื่อง 6 ชั่วโมง ห้ามหยุดกลางคัน ไม่งั้นพิษอาจแล่นเข้าชั้นผิวหนัง อาจถึงขั้นตาบอดได้ นายเอกกลับมาที่จวนหรูซวงนำยาลูกกลอนแก้สลบที่นายเอกสั่งทำมามอบให้ จากนั้นนายเอกนั่งวิเคราะห์ ตกลงแล้วการตายของแต่ละคนมีส่วนไหนที่เกี่ยวข้องกัน จากที่สังเกตหญิงแต่ละนางมีตำแหน่งความงามที่ไม่เหมือนกัน ระหว่างไขคดีก็นึกถึงคำให้การที่เป็นประโยชน์ ของผู้ใกล้ชิดผู้ตายแต่ละคน ที่แสดงให้เห็นว่าผู้ตายแต่ละคน มีความงามที่โดดเด่นคนละส่วนกัน ไม่ว่าจะมือเส้นผม ริมฝีปากและลำคอ บวกกับข้อมูลที่พระเอกเคยบอก เกี่ยวกับรูปวาดสาวงามของจิตรกรฉี จึงระบุได้ว่าจิตรกรฉีนี่แหละคือฆาตกร ขณะเดียวกันนายเอกหารู้ไม่ว่า จิตรกรฉีมาแอบดูนางอยู่เงียบๆนางเอกรู้ตัวอีกทีก็ถูกจับมัดอยู่ที่บ้านของจิตรกรฉีแล้ว นางรู้สึกตัวพบว่าตัวเองอยู่ในชุดเจ้าสาว จิตรกรฉีบอกแต่แรกว่านางเอกคือผู้หญิง และเขาได้พบดวงตาหญิงงามที่ตามหาแล้ว ซึ่งก็คือดวงตาของนางเอก จึงจับตัวนางเอกมาวาดภาพดวงตาในรูปสาวงามให้เสร็จสมบูรณ์ ขณะเดียวกันนางเอกได้ยินเสียงน้ำจากด้านข้าง ที่แท้พวกนางได้กลิ่นกำยานสะกดจิตทำให้ได้ยินเสียงน้ำนี้เป็นเสียงฝนพรำนางเอกจะทานยาลูกกลอนที่หรูซวงให้มาเพื่อแก้พิษ แต่มันอยู่ในเสื้อผ้าที่วางอยู่บนพื้น เลยหาอุบายอื่นเอาตัวรอด ยังไงนางก็ถูกมัดหนีไม่ได้ หากนางโดนสะกดจิตสมาธิจะแตกซ่านไร้แววตาดูไม่สดใสงดงาม ดวงตาของนางก็จะไร้ความหมายที่จะใช้วาดต่อ จากนั้นนางเอกเอ่ยถามจิตรกรฉี เพราะนางมีเรื่องข้องใจอยู่สองเรื่อง เหตุใดเขาต้องฆ่าพวกนาง และวัดผู้หัวมาเกี่ยวยังไง จิตรกรฉีแค่อยากช่วยสงเคราะห์ให้พวกนางจากไปอย่างสง่างาม ไม่ต้องเจ็บปวดในช่วงบั้นปลาย จากความงามที่เคยมีก็จะแห้งเหี่ยวชราไป จึงให้พวกนางได้ตายในชุดเจ้าสาวในวัยที่สวยที่สุด และนางเอกก็จะเป็นหนึ่งในนั้น ส่วนวัดผู้หัวเป็นสถานที่ที่หญิงสาวชอบไปขอพร จึงเหมาะต่อการไปหาเหยื่อสาวงามที่นั่น ขณะพระเอกรักษาดวงตาได้รู้จักพ่อบ้านน้อยนางเอกมาหาพระเอกตั้งแต่เย็น พระเอกรีบลุกขึ้นมา นางมีเรื่องอะไรแน่ๆ แล้วสั่งให้พ่อบ้านน้อยพยุงตัวเขาไปหานางเอก พ่อบ้านน้อยบอกใต้เท้าสู้เปิดประตูห้องทิ้งไว้ แถมยังพบสำนวนคดีปลิวเกลื่อนพื้น พระเอกรู้สึกผิดสังเกต ปกตินางเอกไม่ทิ้งข้าวของเกลื่อนกลาด และเปิดผ้าปิดตาออก ดูจากสภาพห้องนางเอกเกิดเรื่องแน่ แล้วเดินไปดูสำนวนคดีบนโต๊ะนางเอก พระเอกร้อยเรียงเรื่องราวทั้งหมดที่นางไขคดีจึงรู้ว่าจิตรกรฉีคือฆาตกรคดีนี้ จึงรีบรุดตามนางเอกไป หลังจากจิตรกรฉีวาดภาพผลงานชิ้นเอกเสร็จสมบูรณ์ จึงเริ่มส่งนางเอกไปตายด้วยการมอบมีดให้ และจุดกำยานสะกดจิตสั่งนางจบชีวิตตัวเองซะนางเอกยกมีดจะปาดคอตัวเอง แต่โชคดีพระเอกมาทันเวลา เขาดึงมีดออกจากมือนางเอก แล้วจัดการจิตรกรฉี ระหว่างที่พระเอกหันไปเรียกสตินางเอกให้หลุดจากการสะกดจิต จิตรกรฉีหนีไปพร้อมกับภาพวาดสาวงาม พระเอกพานางกลับจวนและให้หรูซวงมาดูอาการ หรูซวงตั้งตัวไม่อยู่ แต่เท้าสู่ที่นางปลาบปลื้มแท้จริงเป็นผู้หญิง พระเอกออกไปหาพ่อบ้านน้อย อย่าเพิ่งมาห่วงเรื่องดวงตาของเขา แล้วสั่งให้นำป้ายอาญาสิทธิ์ไปที่หน่วยหมิงจิ้ง เพื่อแจ้งให้หน่วยไปตามจับฆาตกรต่อเนื่องในคดีฆ่าตัวตายในชุดเจ้าสาว ซึ่งก็คือจิตรกรฉี ฉีเหลียนเจียงที่กำลังหลบหนี และกระซิบบอกพ่อบ้านน้อยฝากไปบอกองครักษ์มือขวาของเขาให้ทำงานบางอย่างให้ ระหว่างนั้นดวงตาพระเอกเริ่มมีอาการกำเริบเป็นระยะส่วนนางเอกหลับไม่ได้สติฝันร้ายถึงครอบครัวที่ถูกสังหารพระเอกรีบวิ่งไปหาและบอกหลูทรงที่กำลังป้อนยาให้นางเอกนางเอกคงมีเหตุผลบางอย่างที่ไม่สามารถบอกออกมาได้ ผ่านไปหนึ่งคืนนางเอกยังไม่ฟื้นพ่อบ้านน้อยเห็นพระเอกเฝ้าใต้เท้าสู่ทั้งคืนเลยขอคุยกับพระเอกพ่อบ้านน้อยเตือนพระเอกด้วยความเป็นห่วงที่พระเอกอาการหนักขั้นรุนแรงไปคลั่งรักบุรุษเพศเดียวกันหากวิญญาณอดีตฮ่องเต้รู้เข้าคงตรอมพระทัยพระเอกถึงกับสำลักข้าเนี่ยนะชอบบุรุษแล้วคิดได้ อ๋อพ่อบ้านน้อยเข้าใจผิดแต่ก็ปล่อยให้มโนไปก่อนพ่อบ้านน้อยเห็นพระเอกยังไม่ยอมรับว่าชอบบุรุษเลยนำรูปวาดที่แอบเก็บมาจากห้องพระเอกออกมาภาพวาดนี้ท่านว่าใต้เท้าซูเป็นหญิงชัดๆยังจะปากแข็งว่าไม่ชอบเพศเดียวกันอีกพระเอกเลยตามเลยไหนๆเจ้าก็รู้แล้วข้ายอมรับก็ได้แล้วบอกว่าชอบเสี่ยวซูจริงๆแล้วพาพ่อบ้านน้อยไปห้องพักนางเอกพร้อมกับเฉลยความจริงให้พ่อบ้านน้อยลองเทียบภาพวาดในมือนั่นกับนางเอกดูพ่อบ้านน้อยโล่งอกที่แท้ใต้เท้าซูคือสตรีปลอมเป็นชายจากนั้นองครักษ์มือขวานัดพบพระเอกพร้อมกับมอบของตามที่พระเอกสั่งให้ค้นหามาให้มันคือกระดาษที่เขียนชื่อนางเอกและระบุส่วนดวงตาพร้อมกับตำแหน่งงานของนางเอกพระเอกยังกลัวนางเอกตกอยู่ในอันตรายเลยถามองครักษ์จับตัวจิตรกรได้หรือยังพระเอกโล่งใจเมื่อรู้ว่าจิตรกรฉีถูกหน่วยหมิงจิ้งจับไปดำเนินคดีแล้วแล้วรีบเผากระดาษนั้นทิ้งนางเอกฟื้นขึ้นมาพบหลู่ทรงแต่ถูกเมินเลยรู้ที่แท้หลู่ทรงทราบความจริงแล้วแต่ถึงจะเมินก็ยังดูแลนางเอกอย่างดีพร้อมกับนำชุดเจ้าสาวที่นางเอกใส่คืนนั้นไปทำลายหลักฐานทิ้งก่อนคนอื่นจะมาพบเข้าพระเอกไปเยี่ยมนางเอกเขาพบว่านางฟื้นแล้วเลยบอกข่าวจิตรกรฉีถูกจับแล้วส่วนความลับของนางเอกมีแค่พ่อบ้านน้อยและหลู่ทรงที่รู้เหลือก็แค่ประมุขน้อยที่ยังไม่ทราบความจริงพระเอกปลอบนางเอกที่ร้องไห้โทษตัวเองนางปกปิดความลับมาตั้งนานแต่ถูกคนอื่นมองออกได้อย่างง่ายดายขณะเดียวกันนางเอกเห็นพระเอกได้รับบาดเจ็บเลยเอ่ยปากนางไม่มีอะไรตอบแทนพระเอกไม่ต้องการอะไรตอบแทนขอแค่นางอยู่ข้างๆเขาตลอดไปก็พอจู่ๆดวงตาพระเอกก็เห็นได้ไม่ชัดเลยให้นางเอกไปพักผ่อนนางเอกได้แต่ทอดถอนใจเพราะชาติกำเนิดของนางที่พระเอกไม่เคยรู้นางจึงไม่อยากให้เขาอยู่ข้างกายนางและไม่อยากให้พระเอกพลอยเดือดร้อนไปด้วย วันต่อมานางเอกไปที่คุกคุมขังจิตรกรฉีและพบว่าเขาได้เสียสติไปแล้วรองหัวหน้าหน่วยหลัวเจอหลักฐานเป็นสมุดบันทึกเล่มหนึ่งที่จวนจิตรกรฉีเลยมอบให้หัวหน้าหน่วยข้างในมีข้อมูลเหยื่อที่ตายแล้วบันทึกไว้นำมาเทียบเคียงกับคดีที่เกิดขึ้นตรงกันทั้งหมดแต่มีหน้าหนึ่งหายไปรองหัวหน้าหน่วยหลัวรายงานว่าคดีสุดท้ายที่พบคือคุณหนูหลินพอไปถึงจวนจิตรกรฉีสมุดบันทึกที่พบก็อยู่ในสภาพนี้แล้วนางเอกที่ได้ยินก็โล่งใจไปอีกเปาะความลับยังไม่แตกตัดภาพไปที่หมอหลวงบ่นพระเอกก็บอกไปแล้วระหว่างถอนพิษอย่าหยุดกลางคันไม่งั้นพิษออกไม่หมดเสี่ยงตาบอดเลยจะลองเปลี่ยนตำรับยาให้แต่ยาตัวนี้ต้องจัดเตรียมหลายวันเพราะมีส่วนประกอบหายากส่วนใช้ไปแล้วดวงตาจะหายปกติไหมก็ตอบไม่ได้คงต้องวัดดวงเอานายเอกกลับจวนมีเรื่องจะคุยกับพระเอกที่ห้องพักพ่อบ้านน้อยขวางไว้ครั้งนี้พ่อบ้านน้อยจะไม่ยอมให้ใครมาทำให้การรักษาสะดุดอีกพระเอกได้ยินเสียงพ่อบ้านน้อยโหวกเหวกอยู่ข้างนอกเลยคลำทางไปเปิดประตู นายเอกคุยกับพระเอกเรื่องสมุดบันทึกของจิตรกรฉี นางรู้ว่าหน้าสุดท้ายที่หายไป เป็นฝีมือพระเอกจัดการ แทนที่ช่วยนางแล้วจะรีบกลับมารักษาดวงตา กลับเอาเวลามีค่าไปจัดการสมุดบันทึกเพื่อช่วยนาง ด้านประมุขน้อยพอรู้ข่าวพระเอกรักษาดวงตา ก็รีบวิ่งลอกเข้ามา และเกือบหลุดปากเรื่องความลับพระเอกที่เป็นอ๋อง รูซวงสงสัยอะไรทำให้ตาพระเอกเป็นแบบนี้เลยรู้จากปากพระเอกเพราะย่าหูม่านพิษเดียวกันกับที่เจอในตัวในอำเภอคง เขาได้พิษนี้มาตอนทำศึกที่หงกู่ศัตรูนำมาตั้งบนหัวลูกศร ด้านนายเอกถามหรูซวงมีวิธีอะไรดีๆมารักษาพระเอกเพิ่มเติมบ้าง ประมุขน้อยแอบแปลกใจทำไมหรูซวงมีท่าทีเปลี่ยนไปกับใต้เท้าซู พอนายเอกออกไปแล้ว พระเอกวานพ่อบ้านน้อยให้ไปเก็บข้าวของในห้องของเขาให้เป็นระเบียบ อย่าให้นายเอกรู้ตัวตนว่าเขาคือใคร หรูซวงยังเคืองกับเรื่องที่นางเอกโกหก ประมุขน้อยเห็นนางหงุดหงิดพอถามก็รู้ว่านางโดนคนสนิทมากๆโกหก เลยนะ หากคนคนนั้นเป็นคนดี แต่จำเป็นต้องโกหกเพื่อนตัวเองอย่างเลี่ยงไม่ได้ แสดงว่าเขามีเรื่องในใจที่แก้ไม่ตก และเขาคนนั้นก็คงไม่มีความสุขหรอกที่โกหกเพื่อนสนิทตัวเอง ขณะพระเอกเตรียมอาบน้ำนางเอกเดินเข้าไปในห้องพระเอกจะนำน้ำแกงตุ๋นไปให้ พระเอกซึ่งปิดตาอยู่นึกว่าพ่อบ้านน้อย เลยสั่งให้ช่วยถอดชุดให้ ขณะนางเอกช่วยพระเอกถอดชุด พระเอกดันสารภาพว่าชอบนางเอก โดยคิดว่าคนตรงหน้าคือพ่อบ้านน้อยนางเอกนิ่งไปแต่ก็แอบยิ้มดีใจเล็กๆ และแล้วพระเอกก็รู้ว่าคนที่เขาเพิ่งพูดด้วยคือนางเอก เพราะได้ยินเสียงพ่อบ้านน้อยตะโกนเรียกมาแต่ไกล ขณะที่นางเอกฉวยโอกาสชิ่งหนีทันที วันต่อมาหรูซวงคิดหาสูตรยารักษาพระเอกสำเร็จ และให้ประมุขน้อยไปหาพิษคังคกมา ขณะที่หมอหลวงมาที่จวนพระเอกเห็นเข้าได้ห้ามหรูซวง ที่จะใช้ยาแรงแบบนี้มารักษาคนป่วยอย่างฉีอ๋องตามอำเภอใจ หากรักษาไม่หายตาบอดขึ้นมา พวกเจ้าไม่พ้นโดนโทษประหารนายเอกผ่านมาได้ยินพวกเขาคุยกันเลยรู้ความจริงเข้า พระเอกคือฉีอ๋อง ด้วยความตกใจเลยทำถ้วยน้ำแกงในมือตกแตก นางกลับไปห้องพักและติดคิดที่แท้นางโดนพระเอกหลอกมาตลอด หรูซวงเดินเข้ามา คราวนี้รู้หรือยังการถูกหลอกมันรู้สึกยังไงนายเอกขอโทษและปรับความเข้าใจกับหรูซวง หรูซวงเตือนสตินางเอก ถึงพระเอกจะหลอกท่าน แต่เขายอมเสี่ยงตาบอดเพื่อช่วยชีวิตท่าน มีอะไรให้ไม่พอใจกัน พระเอกร้อนใจนางเอกรู้ความลับของเขาแล้วเลยจะไปเคลียร์ให้รู้เรื่องนางเอกมาพอดีและขอคุยกับพระเอกเรื่องรักษาดวงตา หรูซวงเสนอจะใช้วิธีถอนพิษที่นางคิดสูตรได้ ไม่ว่าจะวิธีนี้หรือวิธีไหน ก็เสี่ยงอันตรายเช่นเดียวกัน พระเอกตัดสินใจจะทำตามวิธีรักษาของหรูซวง จากนั้นหรูซวงเริ่มทำการรักษา ด้วยการกำจัดพิษทั้งหมดในตัวพระเอกไปรวมอยู่ที่ดวงตา ส่วนตัวยากำจัดพิษต้องรออย่างน้อย2ชั่วยาม พระเอกบอกความตั้งใจกับนางเอก ทีแรกเขากล่าวเราบอกความจริงนางเอกที่เขาเป็นฉีอ๋อง เมื่อนางเอกพร้อมกล้าเผชิญหน้ากับผู้คน